ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວແລ້ວກໍຝັ່ງໄທທີ່ເຄົາລົບເນາະ ຕອນນີ້ບ່າວລວຍຢູ່ທີ່ສວນມັນເນາະ ຕອນນີ້ກໍລົກໄປໄດ້ໄດ້ໄລຍະໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ຫາຫົວຍາກຫຼາຍເນາະ ຫຼົງເຫຼືອຈາກຄວາຍທີ່ວ່າມັนกินเนาะ ที่ว่าตอนเฮาลกแล้วก็เฮาบ่เห็นกระต้อมัน แล้วก็ปะให้มัน มันมันออกเนาะ เราจึงมาหานำลัง แล้วก็ซื้อว่ายังลงเรือหลายเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณคันหนึ่งได้เนาะ คันหนึ่งรถไถ มารถไถนี่เนาะ แต่ว่าเอาเอาเอายากหลายพี่น้อง บ่เห็นต่อเนาะ เราต้องได้ขุด นี่สวนมันพี่น้อง ไข่เต็มมื้อนี้มันบ่แดดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาเฮ็ดเนาะ ย่านมันแดดพี่น้อง ติดตามตอนเอาสามสิได้แต่ละหัวแต่ละกีบเป็นเงินก็ได้ ลำบากหลายเนาะ ต้องขุดเอาเนาะ นี่มาเดี๋ยวเราจะเอารถไถมาเก็บเนาะ <coughs> เบิ่งเหือย่อยเต็มทุกหัวก็บ่จะบ่ใหญ่เนาะ เพราะว่ามันไปลำเลี้ยงลำต้นเบิดเนาะ หัวมันก็จะน้อยบ่ใหญ่ มันบ่กับหัวใหญ่เนาะ ฮะ เดี๋ยวเราจะขับรถเนาะ เก็บมัน นี่เก็บเอา จักสิได้เท่าไรเนาะ โอ้ แม่งอันนี้ร้ายแท้เว้ย แม่งขี้ฝุ่น กำลังตัดเนาะพี่น้องเนาะ ท่านสิได้เมื่อ มาเบิ่งตอนแดดอยู่ไฮ่อยู่สวนนี่ แดดเดือนสามเดือนสี่นี่ หอดจัด มาจักแม่งใหม่มาตอบ <laughs> อยู่อย่างลำบากเลย พี่นาบ่ต้องปลูกเด้อมันราคาแน่นี่เด้อ ราคาบ่ดีหลาย ปิดกิจการไปเลยนี่จะเบิ่งแม่งนี่กระตอมมาแท้เอาวานี่ จังมันตอมอีสังตอมพวก เอ้ยสิอยู่ได้ ตอมเหือเนาะแม่ง นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง
บ้านอันนี้คือบอกได้
บ้านใด
บ้านดอนดุงบ้านที่ดง
<laughs> สบายดีสบายดีตอนเพลเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้กินข้าวนี่สิบสองโมงปลายแล้วกำลังปิ้งซีนกำลังปิ้งซีนเนาะ มากินข้าวปลามื้อนี้เนาะปิ้งซีนคักๆพี่น้องอุ้ยปิ้งซีนงัวแล้วก็ปิ้งไก่ปิ้งตับเนาะพวกมันพวกนี้มันตัดพื้นเนาะได้แล้วเต็มคันรถ
แท็กซี่ในรถเด้อเอา
นี่ตัดพื้นได้บ่หลายโซบ่เข้าโซมันเบิดแล้วเนาะนี่จะใส่พื้นแบบนี้เด้อทางบ้านเขาเนาะเขาจะใส่พื้นแห้งนี่พวกนั้นได้น้อยเดียวบ่ไหวขุดบ่ไหวมื้อนี้ขุดเอามานำเอาเป๊ปซี่เหลือหน่อยหนึ่งกินข้าวปลาน้ำกันเด้อแซ่บๆนี่
และอันนี้หันมันบ่แม่นแท้อันนี้แท้นี่หันห้อยใส่เกลือโบ
ให้ถูกถอดงานนั่นนะ
อ่ะอ่ะกินเป๊ปซี่
กินนะขอกินเลยซุปแล้วนะ
อุ่นซื่อๆนะฮะคันคันมันบ่อุ่น
ถ้าเบิ่งตอนกินข้าวเนาะได้กลิ่นหอมกกจิกกกหั่งเนาะดอกกกจิกกกหั่งอยู่ไฮ่อยู่นาโอ้ม่วนแห้งเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิมากินข้าวปลาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะจะน้อยจังเมื่อบ่ายโมงกินข้าวแล้วก็จะได้กลับเสียงจักจั่นโอ้เสียงจักจั่นอ้าวบางคนเขาบ่เคยได้ยินไหนอยู่ในกรุงเทพฯนี่ก็กินข้าว
นี่อะไรเม่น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 อยู่บ้านของย่าเลยย่าเลยแล้วก็สั่ง
ได้ยินแต่เสียงแต่อาจสิบ่เห็นโตมันก็มี
ดำมันน้อย
อันเด้
แต่มันห้องยาอียาอีหลัง
กินข้าวปลากินข้าวปลานี่เสียงแห้งแท้โตน้อยๆเลยกินข้าวปลาพี่น้อง
แม่
กินข้าวกินน้ำแล้วตามสิฮอดเฮือนก็ชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านพี่น้อง ระยะทางก็ประมาณ สิบกิโล เป็นเสียงจักรจันทร์พี่น้องเอ้ย อยู่ป่าอยู่ดง จักรจันทร์หลายลีเมื่อนาสิมาติดจักรจันทร์ ถ้ามีเวลา ปลาตัวนี้ลายแห้งนอกจากกันปลาตัวนี้ ตั้งแต่เสียงมันนาแนนขนาดเนาะ เรื่องนี้บอปันได วันนี้ใครแต่ว่าอากาศมันดีเนาะมันบ่แดดปานใด แดดบ่แห้งเนาะ
คันบ่ใส่ก็เอามากรุบฮะ
แค่นี้ก็หลายคือกัน ถ้าบุญบ้านแล้วจะสมาธิจักจัน โอ้นี่โลดเนาะ เห็นบ่ ถ้าบ่เห็นตาบ่ดี <laughs> ระวังไม้ระวังไม้แล้วนี่แห้งลายตัวนี้แห้งแห้งกกมันเองเนาะกกจักรจันทร์นี่กินกระปนมันเองอันแซ่บแท้ๆเขาว่าจะเดินทางใหม่เด้อพี่น้องเด้อโอ้นาบาวแล้วซื้อรถใหม่เนาะนี่จะมันนาบาวเลยนะเอาจากเอาใช้โตเราไปปาดไม้เรามาปาดไม้เฮ็ดเพื่อนจ้ะซื้อรถใหม่ซื้อรถใหม่
รถยายไม่จี้บ่
เออเออทางนี่ค่ากลัวเว้ย
บ่เฮ้ยดิ้นแล้วบ่ฮะ
ฮะ
ดิ้นแล้วบ่
ว่าน่ะยันเราขอใหม่เรา
แม่น่ายังว่าทางนี้หันคักกว่าทางน้องจิกอีกทางน้องเอียน
อ่า <laughs>
พ่อเด้อข่อยเมื่อย
มาก่อนวิทย์นี่วิทย์ข้างไปไอพี่น้องจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง